ที่เกิด มาแล้ว ไม่ตาย มีใครบ้าง ยังไม่มี เกิดแก่เจ็บตาย วุ่นวายทั้งที่ ไร หรือผู้ดี โลกนี้ล้วน อนิจจัง เกิด มาโลกนี้มีใคร ที่เกิด มาแล้ว ไม่ตาย มีใครเหลืออยู่บ้าง เกิดแก่เจ็บตาย ยิ่งชายวายพราง โลกอนิจจัง โยมอย่าไปหวังถึงความแน่นอน แต่ความชั่ว และความดี ของสองสิ่งนี้สิ จะบ่งชี้ โลกนี้กระชน ไม่ถูกสลาย ไม่ตายแน่นอน